ฮัลโหล ตกดึกแล้วค่ะ จะมืดแล้วค่ะทุกคน คุณนายค่ะ คุณนายแม่ค่ะ พาคุณนายแม่มาเดินเที่ยวตลาดค่ะทุกคน ตลาดจีค่ะ ช่วงเย็นๆ ผู้คนเยอะแยะค่ะ บรรยากาศสดชื่น ร่มรื่นค่ะ มีโต๊ะให้นั่งกินของอร่อย แล้วก็มีของสวยๆ เสื้อผ้า ตุ้มหู ของกินเยอะแยะเลยค่ะ คุณนายแม่จะซื้อรองเท้าค่ะทุกคน กำลังเลือกรองเท้าสวยๆค่ะ อยากได้รองเท้าคู่ใหม่ อยากได้รองเท้าคู่ใหม่ค่ะ เลือกไปเลือกมาเลือกมาเลือกไป ได้รองเท้ามาหนึ่งคู่ค่ะทุกคน ได้สีดำค่ะ สีดำสวยๆ คุณนายแม่ รองเท้าสวยๆ ทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เดินต่อเดินต่อเดินต่อค่ะทุกคน เดินไปหาของกินค่ะ เป้าหมายตัวนี้มุ่งหาของกินค่ะทุกคน ว้าว เจอแล้วค่ะ อะไรคะลูก
โดนัท
<laughs> ใช่ค่ะ โดนัทซื้อไปฝากหลานค่ะ โดนัทอร่อยอร่อยค่ะทุกคน โดนัทอร่อยอร่อยค่ะ แน่แวบได้สเต็กอีกค่ะทุกคนแวะไปร้านสเต็กค่ะ ได้สเต็กมาอีกชุดหนึ่งค่ะ คุณแม่บอกอยากกินสเต็กแวบไปอีกร้านหนึ่งค่ะทุกคน โดนัทค่ะโดนัทเอ้ยไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่โดนัทแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ค่ะทุกคน แฮมเบอร์เกอร์ไก่จะซื้อมาฝากคุณลูกสาวตัวเล็กที่บ้านค่ะ ลูกสาวตัวน้อยค่ะ คิดถึงหลานนะคะทำอะไรก็คิดถึงหลานที่บ้านนะคะ เรามาดูวิธีการทำแฮมเบอร์เกอร์กันค่ะทุกคนแฮมเบอร์เกอร์ไก่นะคะ ใส่แตงกวา ใส่ผักใส่แตงกวา ใส่มะเขือเทศค่ะ ทุกคนก็เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะเท่าแต่ย่างไก่แล้วก็ปรุงแต่งปรุงรสนะคะทำให้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ ใส่ชีสใส่มายองเนสนะคะ ใส่มายองเนสนะคะย่างเนื้อไก่เนื้อไก่บี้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 ให้ไก่สุกค่ะทุกคน ไก่ทำมาเป็นแผ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ สุกแล้วแป๊บเดียวเองค่ะก็อาจจะสุกมาแล้วนะคะใส่หอมค่ะทุกคนใส่หอมหอมหัวใหญ่ใส่ซอสมะเขือเทศ ซอสพริกซอสมะเขือเทศค่ะทุกคน เออจะได้มายองเนสค่ะ อร่อยอร่อยค่ะทุกคน เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ